ตามกันมา จากหลาย ๆ ที่นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีครับ เพราะว่าเราไม่เคยจัดงานแบบนี้มาก่อน ที่ผ่านมาเราก็พูดคุยกันทางออนไลน์ เวลาเรามี งานกิจกรรมก็ ส่วนมาก เราก็มุ่งเน้นแต่การทำกิจกรรม นะครับ วันนี้ผมมองว่าถึงเวลาแล้ว ที่เราต้องมาพูดคุยกัน มาวางกติกาหลายๆสิ่งหลาย ๆ อย่างด้วยกัน เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย มีเสียงสะท้อนจาก ทุก หลาย ๆ มุม หลาย ๆ องค์กร ซึ่ง วันนี้ในมุมของบริษัทเองเนี่ยวันนี้ผมอาจจะต้องพูดอะไรเยอะนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวในใจบางสิ่งบางอย่าง อยากพูดให้ทุกคนรู้ด้วยนะครับว่า เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในบริษัทเองมันเป็นยังไง แล้วที่ผ่านมามันเป็นยังไง แล้วจากนี้ไปจะเป็นยังไงนะครับ ผมสามารถตอบคำถามทุกคนได้ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนมีคำถามในใจ เยอะแยะไปหมดในบางสิ่งบางอย่างทำไมไม่เป็นอย่างนู้นทำไมไม่เป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ แต่ถามว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็พูดได้ บางสิ่งบางอย่างเราก็พูดไม่ได้ แต่ผมอยากให้ทุกท่านมั่นใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำเนี่ย ไม่ใช่เพื่อตัวเองเลย ผมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสมาชิกเพื่อบริษัททั้งหมด มันมีเรื่องราวเยอะแยะที่ผมต้องเก็บไว้ในใจ มันมีเรื่องราวเยอะแยะที่ผมไม่สามารถบอกใครได้ มันมีเรื่องราวเยอะแยะที่ทำให้ผม บางครั้งก็เหนื่อย แต่ผมไม่เคยท้อ ผมมองเห็นหน้าน้องๆในออฟฟิศ ผมมองเห็นนักธุรกิจของเราหลาย ๆ คนที่ตั้งใจทำงาน มันก็ทำให้ผมมีพลัง อย่างวันนี้ ใครได้มาฟังเพลงที่ผมแต่งใหม่ จะเข้าใจความรู้สึกของผมว่าบางครั้งทุกคนมีโมเมนต์นั้นหมด เพราะฉะนั้นอะ ไม่รู้นะครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในบริษัท Rich 129 เนี่ย ผมเจอแต่คนเห็นแก่ตัว ทุกคนเอาเปรียบบริษัท ทุกคนเอาเปรียบผม ถามว่าเขาผิดไหม เขาก็ไม่ได้ผิด เพราะว่า ผมว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาก็เห็นแก่ตัวอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกติถูกไหมครับ แต่ว่า บางคนเห็นแก่ตัวก็เห็นแก่ตัวไป บางคนเอาเปรียบก็เอาเปรียบไป บางคนมีหักหลังด้วย บางคนมีทุจริตด้วย ถูกไหมครับ ก็เป็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผมก็ต้องเก็บมันทุกสิ่งทุกอย่าง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ถามว่าผมเป็นเบอร์หนึ่งของบริษัท ถูกต้องไหมครับ แต่บางครั้งอะผมไม่ได้มีรายได้ เยอะมาก เงินที่เข้ามาหาแต่ละเดือนสำหรับผมเนี่ยผมพูดไม่ปิดบังนะครับ ผมก็โยนกลับไปที่บริษัทหมด คุณอำนาจรู้ดี ถามคุณอำนาจนะถูกต้องไหมอำนาจ เขาอยู่เบื้องหลังถามว่า คุณอำนาจเนี่ย ถ้า ไม่เขาเรียกอะไรอ่ะ อยู่กับผมด้วยความจริงใจ อำนาจควรจะมีรายได้มากกว่านี้ แต่เขาก็ไม่มี เพราะเขามองเห็นว่าเฮ้ยยังไงเราต้องเดินหน้าเราต้องสู้ เรามีภาระเยอะ แต่ถามว่าด้วยวิธีการต่างๆเนี่ย ผม ไม่ให้ทุกคนกระทบอยู่แล้ว ผมมีวิธีการของผม ผมมีแนวทางของผม ถูกไหมครับ แต่อย่างที่ผมบอกครับว่าเราทำคนเดียวไม่ได้ ถูกไหมครับ มุมมองความคิดของเราเนี่ย เราอยากทำเยอะแยะ ผมเห็นด้วยกับสิ่งที่อาจารย์นิเวศพูดหมดเลย แต่ที่ผ่านมาเวลาเราทำแล้วมีใครทำกับเราล่ะ อย่างพี่สาก็รู้ดีอยู่ ถูกไหมครับ เวลาที่เราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะถูกมอง ในมุมหนึ่งทำไปทำไป แต่หลายๆคนที่มาทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย ก็ทำเพื่อพวกเราทุกคน ถูกไหมครับ วันนี้สิ่งที่ผมอยากคุยก็คือมันถึงเวลาแล้วที่เราต้องมาพูดคุยกัน มาวางแผนร่วมกันว่าจากนี้ไปเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยควรจะร่วมมือกัน วันนี้บริษัท เปิดกระเป๋าตังค์ให้คุณใหญ่ขึ้น ทุกคนได้รับเงินเยอะขึ้น ถูกไหมครับ อยู่ดีๆเงินก็เยอะขึ้น อยู่ดีๆบริษัทก็จ่ายเงินทุกคนเยอะขึ้น ทุกคนแค่อยู่เฉยๆตังค์ก็เยอะขึ้นแล้ว แต่ว่าบริษัททำไปเพื่ออะไร เรามองไปข้างหน้าไงครับ ถูกไหมครับ แม้ว่าบริษัทจะต้องเพิ่มการลงทุนเพิ่มขึ้น เราก็ไม่หมาย เพราะเรามองว่า วันนี้เราต้องเดินข้างหน้า โลกมันพัฒนาไปแล้ว วันนี้เราอยู่มา 5 ปี อย่างที่ผมเคยบอกครับ ทองมันย้อนไป 5 ปีบาทละเท่าไหร่ วันนี้บาทละเท่าไหร่ เด็กที่เรียนป.1 ตอนนี้ขึ้นป.5 แล้ว ถูกไหมครับ ค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย เราทำแบบเดิมๆไม่ได้ ถูกไหมครับ เราก็ต้องมีการพัฒนา บริษัทให้เงินทุกคนมากขึ้น เพราะหวังว่าทุกคนจะช่วยลงไปพัฒนาองค์กรมากขึ้น แต่ผลตอบรับ ไม่มี น้อยมาก มีแค่คนบางคน ถูกไหมครับ วันนี้เราต้องมาพูดมาคุยกันว่า ถ้าเราจะเดินหน้าไปด้วยกัน ต้องช่วยกัน ทุกคนคิดว่าเราจะช่วยกันไหมครับ คำว่าช่วยมันเบาไป ต้องช่วยให้ดังๆ ช่วยไหมครับ โอเคครับ อันเนี้ยถึงจะมั่นใจ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยผู้นำถามว่า เฮ้ย กูก็ทำแล้วนี่หว่า กูก็เต็มที่แล้ว ที่สุดแล้ว แต่ถามว่าความเต็มที่ของคุณเนี่ย มันลงไปถึงใจของดาวไลน์คุณหรือเปล่า คุณก็ไม่รู้ ถูกไหมครับ ผมอยู่ตรงเนี้ย บริษัทเปรียบเหมือน เจ้าของพื้นที่เราเป็นเหมือน landlord เรามีแผ่นดินให้ทุกคนมาอาศัยอยู่มาทำธุรกิจด้วยกันบางคนมาก็บ้านหลังเล็กบ้านหลังใหญ่บางคนมีคอนโดถูกไหมครับ บางคนปลูกคอนโด ให้คนมาอยู่แล้วก็ทิ้งเข้าไป ให้เขาไปทำมาหากินเอง หาเช้ากินค่ำเองนานๆก็แวะ มาดูแลทีถามว่าบางครั้งเนี่ยถามว่าก็เราทำเต็มที่แล้วนะ แต่บางครั้งเราต้อง ใส่ใจเขาด้วย แค่ ความรักความเป็นห่วงมันไม่พอทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนรัก ภายใต้องค์กรตัวเองแต่ถามว่าใส่ใจเขาดีพอไหมเข้าใจเขาดีพอมากไหม ถูกไหมครับถ้าเข้าใจดีพอเนี่ย เรื่องหลายเรื่องก็ไม่มาถึงผม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราเองเราต้องการเดินไปข้างหน้าด้วยความรักความใส่ใจเพื่อให้บริษัทมันเติบโตไปผมสัญญากับทุกคนแล้วว่ายังไงผมก็เต็มที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาผมไม่เคยยอมแพ้อยู่แล้ว ผมเคยลำบาก มากกว่าหลายๆคน ผมเคยอยู่ในโหมดของ ความเข้าใจว่า เวลาคนมันคิดจะฆ่าตัวตายในโมเมนต์สุดท้ายมันคิดยังไงผมเคยอยู่ในจุดนั้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้ผมจะกลับไปจุดนั้นผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ผมรับได้หมดอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ว่าวันนี้ผมทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียวถูกไหมครับ เรามีทุกคนอยู่กับเราอ่ะ ผมมองเห็นทุกๆคนมีสุขภาพดีมีรายได้ดีมีความตั้งใจทุ่มเทรักบริษัทผมก็รักบริษัททุกคนก็รักบริษัท วันนี้เรามา เขาเรียกอะไรวันนี้เรามา organize ความรัก ที่มีต่อบริษัทด้วยกันด้วยวิธีที่ทุกคน เห็นชอบด้วยกัน เราต้อง ช่วยเหลือกันวันนี้สิ่งที่ผมวัตถุประสงค์หลักเนี่ยผมต้องการความร่วมมือจาก ผู้นำทุกคน คำว่าผู้นำทุกคนไม่ได้หมายความว่าผู้นำคนนั้นจะต้องเป็นผู้นำที่มีรายได้สูงถูกไหมครับผมมองว่าบางคนมีรายได้สูงแต่วุฒิผู้นำต่ำก็มี มีไหมครับ แต่คนที่พูดมาเนี่ยเขาไม่มีหรอก แต่เขาเห็นใช่ไหมครับ แต่ถามว่าคนที่มีวุฒิภาวะผู้นำสูงมีไหมก็มี บางคนรายได้น้อยแต่ สปิริตสูงก็มี ผมประทับใจเมื่อวันที่ไป สุพรรณล่าสุด ผมเห็นหลายๆคน ไปรวมตัวกัน เดินทาง ไป ร่วมงานร่วมกิจกรรมกันผมมีความรู้สึกว่า เรื่องแบบนี้มันควรจะเกิดนานแล้ว มันควรจะเกิดทุกๆองค์กรอยู่แล้ว ทุกๆกิจกรรมที่เราทำอยู่แล้วผมเชื่อว่าทุกกิจกรรมที่เราทำเนี่ยแต่ละคนที่เป็นประธานกิจกรรมไม่ว่าแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นไม่ว่าจะเป็นโค้ชสาโค้ชคณะชาติหรือวันนี้มาเป็นพี่ตุ๊กกี้ก็แล้วแต่เนี่ยทุกคน บางครั้งเนี่ยไม่ได้ทำภายใต้ องค์กรของตัวเองด้วยทำเพื่อบริษัท บางครั้ง สิ่งที่เขาทำไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้อะไรเขาก็เสียสละเวลาเสียเงินเสียทองมา แต่เขารักบริษัทนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้นำระดับสูงผมอยากให้มองเป็นตัวอย่างนะครับวันนี้เราไม่ต้องการ เรียกร้องใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเงินทองอะไรก็แล้วแต่แต่เราต้องการความใส่ใจที่เวลาที่บริษัทจัดงานแล้วทุกคนให้ความร่วมมือ ผมถามสั้นๆตอบกันแบบความจริงใจ ใครยังไม่ได้กดติดตามเพจบริษัทยกมือขึ้น มีไหมครับ ไม่มีแน่ใจนะว่าไม่มีแน่ใจนะว่าไม่ได้โกหกตัวเอง แมนๆครับถ้าใครยังไม่เคยกดติดตามบริษัทไม่เคยเข้าไปดูเรื่องราวของบริษัทเลยไม่สายเกินไปความเป็นผู้นำเราทำผิดเรายอมรับผิด เราไม่รู้เราแก้ไขได้ ไม่ต้องอายครับวันนี้ทุกคนคือผู้นำผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นรายได้ขนาดไหนไม่ว่าจะทำงานมาขนาดไหนก็แล้วแต่วันนี้คุณนั่งที่นี่ในฐานะที่เป็นผู้นำเพราะฉะนั้นผู้นำต้องมีความคิด ที่เป็นผู้นำ สรุปว่าไม่มี ผมเชื่อมั่นทุกคนไม่มีก็คือไม่มี ใครยังไม่เคยดูไลฟ์สดของบริษัทมั้งครับ มีไม่มี ใครโกหกผมแช่งนะ เอาจริง
โอ้
มีไหม
ถ้าดูทั้งหมดนี้แสดงว่ายอด
อ่ะก็นี่ไง
การดูมันต้องสูงขึ้นกว่านี้สิ
ถูกต้องถูกไหมครับ
มีใครยังไม่เป็นเพื่อนเพจบริษัทบ้างคะ บางคนอาจจะงงๆอยู่ไหม
เอาไม่ไอ้ทุกรอบผม
ไปดูทุก
ไม่การันตีอยู่แล้วไม่ทุกรอบผมเข้าใจครับถูกไหมฮะแต่อย่างน้อยๆเนี่ยไปดูบ้างไปกดไลค์กดแชร์บ้างเพราะว่า บริษัทมันเป็นของพวกเราครับมันไม่ใช่ของผม ถูกไหมครับทุกคนคือหุ้นส่วนบริษัท ทุกคนเป็น เจ้าของพื้นที่ในบริษัทอยู่แล้ว ถ้าบริษัทไปได้ทุกคนก็ไปได้ ถ้าบริษัทไปไม่ได้ทุกคนก็ไปไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผม พยายามทำทุกกิจกรรมก็เพื่อทุกคน เวลาที่เราจัดกิจกรรมทุกครั้งใช้เงินหมด จัดริชาธรกี่ครั้งก็ใช้เงินหมด ถูกไหมครับ แต่ถามว่าเราจัดเพื่อสมาชิกเราอยากให้สมาชิกมีความมั่นใจ มีกำลังใจในการทำธุรกิจไปด้วยกัน ทุกกิจกรรมก็เหมือนกันครับ ผมอยู่ทุกกิจกรรม ผมอยู่ทุกการประชุมถ้ามีโอกาส ถูกไหมครับผมเองผมมองว่าเราเองเราก็เป็นหนึ่งในการเป็นผู้นำเหมือนกัน แต่เป็นผู้นำที่มีรายได้น้อยกว่าผู้นำบางคน ทีนี้ ก็อยากจะขอความร่วมมือกับทุกๆท่าน ได้ใช่ไหมครับ ยังเสียงเบาอยู่เลย ได้ใช่ไหมครับ ต้องดังแบบนี้ครับ คนเป็นผู้นำ เราทำอะไรแล้วเราต้องรับผิดชอบ ทุกคนพูดคำไหนต้องเป็นคำนั้น สัญญาได้ไหมครับ คือสัญญาว่าจะทำเนี่ย แล้วทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ไม่ใช่ว่าพูดไปเรื่อยเปื่อย แล้วก็ไม่ทำ วันนี้ใครมีข้อสงสัยคุยที่นี่ได้หมด ไม่ต้องไปคุยข้างนอก ชอบหรือไม่ชอบเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยคุยที่นี่ให้หมด วันนี้เราจะตกลงทุกกติกาด้วยกันที่นี่ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นการย้ายสายงานทำไมต้องย้ายทำไมต้องอนุมัติทำไมต้องเป็นอย่างนู้นทำไมต้องนี้วันนี้จะมีคนใหม่เข้ามาต้องเอายังไงวันนี้เราจะวางแผนกฎกติกากันยังไงเพื่อให้ทุกคนอยู่ได้เพื่อให้บริษัทอยู่ได้ ดีไหมครับ วันนี้ถือว่าการก้าวสู่ปีที่6เราจะเริ่มนับหนึ่งกันใหม่ วันนี้เราจะวางกฎกติกาจริยธรรมกันใหม่3 เดือนเอาไหม90 วันไม่เอาเอากี่วัน คนแบบไหนควรอยู่คนแบบไหนควรไปคนแบบไหนควรย้ายฝั่งหรือไม่ควรย้ายฝั่งกันเลย วันนี้ที่ผ่านมาบางครั้งบริษัทคิด บางครั้งผู้นำคิดบางครั้งโปรแกรมเมอร์คิด วันนี้ผมถือว่าทุกคนเป็นผู้นำ ที่เป็นหัวใจของบริษัท เรามาคิดด้วยกัน เรามาทำด้วยกันแล้วถ้ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาก็ รับผิดชอบด้วยกัน แต่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาระการรับผิดชอบเนี่ย จะเป็นของบริษัทเป็นส่วนมาก ถูกไหมครับเพราะว่าทุกท่าน ทำไม่ได้ไม่พอใจกูก็ไป กูไปทำที่อื่นก็ได้ถูกไหมครับแต่บริษัทไม่ไปไหนครับ ผู้นำย้ายบริษัทได้ถูกไหมครับแต่บริษัท ย้ายใครไม่ได้บริษัท ยินดีต้อนรับทุกคนภายใต้กติกาที่เราจะสร้างขึ้นใหม่ วันนี้มีหลายหัวข้อที่เราต้องพูดต้องคุยกันนะครับวันนี้ เนื้อหา ช่วงเช้านี้แบบเบาๆนะ อันนี้แบบเบาๆนะครับ เดี๋ยวยิ่งบ่ายยิ่งเข้ม ไหวใช่ไหมครับ โอเคครับแต่ว่าก่อนที่จะไปเข้มก็มีอาหารให้ทานด้วย นะครับแล้วเดี๋ยว ตอนบ่ายเราต้องเข้มกว่านี้นะครับก็วันนี้ จะมีโอกาสจะไม่ใช่ว่าโอกาสครับจะมีผู้นำหลายๆคนได้ขึ้นพูด ถึงวิสัยทัศน์ของความเป็นผู้นำที่ดี หวังว่าคนที่พูดว่าตัวเอง มีวิสัยทัศน์ของความเป็นผู้นำที่ดี คนคนนั้นก็น่าจะมี วิสัยทัศน์ของ ผู้นำที่ดีด้วย แล้วก็เป็นผู้นำที่ดีด้วย แล้วก็สะท้อนไปให้เห็น ถึงว่าคนข้าง ล่างทั่วๆไปก็เป็นแบบอย่างที่ดีได้ อยากฟังใช่ไหมครับ อยากฟังนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะได้ฟังนะครับ แล้วก็วันนี้ถือโอกาสนี้ จะมีประธานกิจกรรมต่างๆ ขึ้นมาพูดความในใจ แล้วก็ขึ้นมาขอความเห็นใจ ขอความร่วมมือจากทุกๆท่าน อย่างที่บอกครับว่าเราเป็นผู้นำพูดคำไหนต้องเป็นคำนั้น วันนี้เรามาสัญญากันเนี่ยอาจารย์ชายจดบันทึกไว้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะถูกเก็บไว้ไม่มีคำว่าลืม ผมเองบางทีบางครั้งผมก็พูดไปเรื่อยเหมือนกัน แต่ผมก็จำในสิ่งที่เป็นสาระสำคัญ แต่วันนี้ สาระสำคัญหรือไม่สำคัญอาจารย์ชายเขาบันทึกไว้ให้หมด นะครับ ใช่ครับถูกต้องครับ อย่าง เราเคยจัดงานประชุมแบบนี้ ที่ผ่านมาเราประชุมเฉพาะผู้นำใช่ไหมฮะที่เราไป สระบุรีกัน ผมยังจำคำหนึ่งที่พูดกับพี่สาได้ ผมไม่เคยลืม แต่ผมแค่ ยังทำมันไม่ได้ อ่ะ ผมบอกพี่สาว่าพี่สาวันนี้เรามาประชุมกันที่นี่นะ แต่ครั้งหน้านะผมจะพาทุกคนไปต่างประเทศ ผมไม่เคยลืมครับแต่เพียงแต่ว่าเรื่องทำไม่ได้ ใช่ครับ ผมอยากทำจริงๆเราก็วางแผนเรื่องของสิงคโปร์ผม คุยกับโค้ชคาเนชั่นแล้วว่าเราขอห้องประชุมเขาไปด้วย ว่าถ้ามีโอกาสไปกันเนี่ยเราก็จะไปประชุมกันที่นั่นด้วย ก็ถือว่าอ่ะเราก็ได้ทำในสิ่งที่เราตั้งใจแล้ว แต่เพียงแต่ว่าไม่ได้พาไปฟรี แต่ที่ตั้งใจคุยก็คือพาไปฟรี แต่เพียงแต่ว่าเราเองเราก็มองว่าโอเค ทุกคนทำงานเหนื่อย บางครั้งเนี่ยการประชุมผู้นำตรงนี้มันต้องมี แต่ผมไม่เคยลืม แต่แค่ยังทำมันไม่ได้ แต่ถามว่าสักวันหนึ่งต้องทำได้ ต้องมีโอกาสทำได้ แต่ผมจะทำได้หรือไม่ได้ไม่ใช่แค่ผมเหมือนกัน วันนี้ทุกคนต้องช่วยกัน ทุกคนจะช่วยกันไหมครับ เบาอีกแล้ว ช่วยไหมครับ โอเคครับ ก็อย่างที่บอกครับสิ่งที่ทุกคนทำไม่ใช่เพื่อผม มันก็ย้อนกลับไปหาทุกคน ถูกไหมครับ วันนี้ถามว่า บริษัทเองเนี่ยก็มีปัญหา ในมุมของบริษัทเหมือนกัน แต่ว่าเป็นปัญหาที่เราแก้ได้ เราก็ค่อยๆแก้ค่อยๆพัฒนาขึ้นไป ผม พยายามให้สาระสำคัญในเรื่องของการทำธุรกิจอยู่แล้ว โบนัสเราไม่เคยจ่ายสาย ถูกไหมครับ เราจ่ายตรงหมดไม่ต้องกลัวนะครับ เราอยากจ่ายเยอะๆด้วย เพราะว่าถ้าเราจ่ายเยอะนั่นหมายความว่าอินคัมมันก็เข้ามาเยอะ ผมเองไม่ได้หยุดไม่ได้อยู่นิ่งเรามองหาโอกาสดีๆที่จะพัฒนาบริษัทในมุมของผมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ผมก็จะเป็นอีกบริบทหนึ่งอย่างล่าสุด ผมก็ไปคุยกับทางเวลเนสเอเชียมาว่าเราจะร่วมมือกันยังไง เขาเป็นโรงงานที่ใหญ่จะมีสินค้าอะไรมาช่วยพัฒนาเราไหมหรือจะมีการจับมือร่วมกันแบบไหนเพราะว่า เวลเนสเอเชียเนี่ยเขาจะเข้าตลาดหลักทรัพย์เราก็มองว่าเราไปอิงเขาเผื่อเราจะแบบ อ่ะไปกับเขาได้ไหม เป็นในเครือหรือยังไงก็มีการพูดคุยกันอยู่แต่ทุกสิ่งทุกอย่างทำเพื่อ อนาคตของบริษัทเราเหมือนกันนะครับในบริบทของผมผมก็พยายามทำในสิ่งของผม ตรงเนี้ย จุดหนึ่งที่ผม คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านก็คือ การที่เราได้มีผอ.สื่อสารองค์กรโดยโค้ชคาเนชั่น ผมว่า มันเป็นเคมีบางอย่างที่ผมไม่มี ผมอาจจะถนัดในเรื่องของการ วาง นโยบายถูกไหมครับเรามี connection เราบริหารจัดการได้แต่ถามว่าในความเป็น MLM ต้องมีคนที่มีสายเลือดตรงนี้ ภาษาบางคำผมไม่สามารถสื่อได้เพราะผมก็เป็นของผมแบบนี้แหละครับ ผมบางทีก็กะโหลกกะลาบ้างบางทีก็จริงจังบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าสิ่งที่ผมมีให้ทุกคนคือความรักและความเป็นห่วง ผมก็หวังว่าอยากให้ทุกท่านเป็นห่วงแล้วก็รัก Rich One to Nine ไม่ต้องรักผมหรอกครับรัก Rich One to Nine ก็เหมือนรักผม ใครรักบริษัท Rich One to Nine บ้าง เอาเสียงดีกว่าครับ เสียงปรบมือครับ ใครที่รัก Rich One to Nine Rich One to Nine ก็รักทุกคนอยู่แล้ว Rich One to Nine บอกได้เลยว่าไม่เคยหักหลังใคร มันมีหลายๆสิ่งหลายอย่าง ย้อนไปอย่างที่บอกบางครั้งมันก็บอกอะไรไม่ได้เหมือนกันกับบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นแต่คนเรา ถ้ารักกันเข้าใจกันต้องมั่นใจซึ่งกันและกัน ผมอยากให้ทุกท่านมั่นใจกับสิ่งที่ผมทำเชื่อมั่นในสิ่งที่ผมทำ เพราะคนเราถ้าเราอยู่ด้วยกันเราไม่เชื่อมั่นกันถูกไหมครับมันไปกันไม่ได้ ต้องมานั่งระแวงกันเอ๊ะมันจะเป็นอย่างนู้นเอ๊ะมันจะเป็นอย่างนั้นเอ๊ะมันจะเป็นอย่างนี้มันไม่มีความสุข ผมไม่เคยระแวงใครเลย เพราะว่าผมไม่อยากเอาเรื่องปวดหัว วันนี้เรื่องปวดหัวมันเยอะแล้ว เมื่อคืนผมก็นอนไม่หลับเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าคิดว่าจะนอนหลับนะ จะต้องฝ่าวิกฤตเฮ้ยไอ้หนุ่นอาจจะเอายังไงไอ้นี่จะเอายังไงเมื่อก่อนนะ Carnation น่ะอยู่ใน part ของ ผู้นำ part ของสมาชิกก็จะเห็นมุมหนึ่ง วันนี้พอมานั่งอยู่นี้ปุ๊บ ก็จะเห็นมุมหนึ่งที่ไม่เคยเห็น แต่ถามว่า ผมก็อยากให้หลายๆคนมาเห็นเหมือนกันนะแต่เห็นทั้งหมดเนี่ยไม่ได้หรอก เดี๋ยว หนีกันไปหมด เพราะฉะนั้นต่างคนต่างอยู่ในแต่ละพื้นที่ต่างคนต่างทำหน้าที่ในแต่ละส่วนผมเชื่อว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย อาหารที่เราทำมันก็จะอร่อย ถูกไหมครับมันก็จะกลมกล่อมธุรกิจมันก็จะไปได้ดีนะครับ วันนี้เดี๋ยวมีหลายๆส่วนในเรื่องของแผน ตัวชฎาเงิน ก็เดี๋ยวจะมีทำความเข้าใจกันอีกนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกครับเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรามีการประเมินเรามีการวิเคราะห์กันอยู่เสมอว่ามันจะพัฒนาไปแบบไหนเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันไปเกี่ยวดองกับการเขียนโปรแกรมด้วยมันไปเกี่ยวดองกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะทำอะไรก็แล้วแต่มันหลายมิติ อย่างอันหนึ่งที่ผมสามารถทำให้อาจารย์ได้โดยเร็วก็คือไอ้ทีวีตัวนี้แหละครับมันจะอยู่แบบนี้ เดี๋ยวผมจะเอามันไปแขวนให้ ผมไม่ได้ลืมในทุกสิ่งทุกอย่างแต่ถามเราก็มานั่งคุยกันเฮ้ยเราจะทำยังไงในสิ่งที่เราพอจะทำได้ ไม่ใช่ว่าเราแบบละเลยหลายๆคน ถ้าอยู่กับผมจะเข้าใจว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆผมไม่เคยลืมแต่เพียงแต่ว่าเรายังทำมันไม่ได้ในเวลานี้ แต่วันนี้สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นผมเชื่อว่าจากนี้ไปเราจะร่วมมือกันทำนะครับ ทุกคนในนี้เป็นผู้นำถูกต้องไหมครับ